โรงเรียนทั้ง 8 แห่งในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมายังปิดเรียนอีก 1 สัปดาห์ หลังจากมีแนวโน้มตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดจังหวัดมีผู้ติดเชื้อแล้ว 3 คน เช่นเดียวกับที่โรงเรียนอนุบาลมหาสารคามเปิดเรียนทางออนไลน์แทนนะคะ หลังสั่งปิดเรียนที่โรงเรียน 1 สัปดาห์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ ผู้ปกครองอาจพาบุตรหลานเดินทางออกนอกพื้นที่ เช่นเดียวกับที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษาออกประกาศปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษระยะที่ 1 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 แต่ยังให้บุคลากรเข้ามาทำงานที่โรงเรียนตามปกติเพื่อจัดเตรียมเรียนออนไลน์ ซึ่งแต่ละห้องจะมีครูประจำชั้นนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เพื่อเข้าระบบ การเรียนออนไลน์แล้วก็จัดเตรียมแผนการสอนออนไลน์แทน ขณะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก1คนเป็นชาวอำเภอกาบเชิงเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาและตรวจพบเชื้อในวันที่ 2 มกราคม 2564 ขณะนี้ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลกาบเชิงนะคะจังหวัดได้ตั้งด่านตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าจังหวัดโดยรถยนต์เข้าเขตจังหวัดสุรินทร์ 12 จุดรวมไปถึงสถานีรถไฟสถานีขนส่งผู้โดยสารแล้วก็ล้างทำความสะอาดสถานที่สาธารณะต่างๆทุก 14 วันเพื่อให้ปลอดเชื้อโควิด -19 ค่ะ